สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเอวาเองนะคะ วันนี้น้องเอวาจะมารีวิว นี่ เห็นไหมลูกบอลโยคะ มาทำอะไรได้ด้วยนะดู เดี๋ยว น้องเอวาจะรีวิวให้ดูนะคะนี่ ก่อนอื่นเราจะต้องอันนี้คือที่สูบนะคะ อันนี้คือลูกบอลโยคะ มันเล่นได้ แล้วก็ ออกกำลังกายเล่นอะไรได้แบบนี้นะคะ นี่คือที่สูบ แล้วเราจะสูบเข้าไปเลย สูบให้แน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลมมันระบายออกนะคะนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะสูบให้มันใหญ่ๆเลยนะ อันนี้มันลูกใหญ่มากเลยนะ ลมมันจะออกตรงนี้นะคะ เป็นทางสีฟ้า ถ้าทางสีแดงมันจะไม่ออกนะ นี่นะคะก็ผ่านมานานแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มแข็งแล้วนะคะนี่ แล้วเราก็จะทำการปิดจุก เอานี้ออกนะคะ แล้วก็ปิดจุกไป แค่นี้นะคะ ค่ะ คือลูกบอลเจฉัน นี่ เดาะบอลได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ไปเก็บก่อน เดี๋ยวเหยียบโดน ขอโทษค่ะ สนุกมากเลยค่ะ จริงๆน้องเอวามีอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นสีชมพู แต่ว่ามันยังสูบไม่ได้ เพราะต้องเอาไปล้างก่อน เพราะว่ามันเหนียวมาก ลื่น เลอะอะไรมาไม่รู้ ก็เลยยังไม่ถ่าย ก็เลยยังไม่เอาอันนั้นมาถ่ายคลิปนะ ใช้ออกกำลังกายกับคุณแม่ แล้วก็เล่นสนุกสนานเดาะบอลได้ด้วยนะคะ แต่มันจะเสียงดังหน่อย นี่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Love you Love you.